สวัสดีครับผมอยู่กับผมเก่งกาจ ลูกไทบ้านอีกคือเก่าครับสำหรับใน มื้อนี้ครับ อ่า ยามมื้อแลงวิธีครับผมนะฮะอยากกิน หน่อไม้ <laughs> แต่ว่าหาหน่อไม้ยากครับนะอยากกินแกงหน่อไม้ใส่กับ ไข่มดแดงนะครับแซ่บๆมื้อนี้นะครับก็เลยไปเห็นอยู่ใน YouTube นะครับช่องหนึ่งเขาเอา ยอดเนเปียครับมาแกงแทนหน่อไม้ครับ มื้อนี้ก็เลยว่า สิลองเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังไดครับนี่ครับ ยอดเนเปียนะครับ อยู่ข้างสวนครับอยู่ข้างเฮือน มื้อนี้กลับมากันทะลักครับกลับมาบ้าน กลับมาบ้านสวน ก็เลยว่า ให้น้องไป หาแหย่ไข่มดแดงครับกะสิแกงใส่นี่นะครับ ยอด เนเปียครับผมนะฮะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับ นะมันสิกินได้บ่ครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไข่มดแดงครับน้อง แหย่ไว้นะครับผมนะฮะ
อยากตายออกเลย
นี่ครับไข่มดแดงแย่มาวันหนึ่งสองห้างครับ เดี๋ยวสิแกงใส่ ยอดเนเปียครับผม บัดนี้ก็สิมาตัด นะครับต้นเนเปียครับ ต้น บัวขาวๆงามๆครับเฮาก็สิเลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆมัน เอาสิเลือกเอาตัวอ่อนมันนะครับที่เบิ่งมา ตัวอ่อนๆ ไปเห็นใน YouTube หรอกเขาว่า งัวกินได้คนเป็นหยังก็สิกินบ่ได้เขาว่า <laughs> นี่ครับ ยอดอ่อนๆมันจังซี่ครับ แล้วก็เฮาก็สิแกะออก แกะออกเอาเอาตัวข้างในมัน นี่ครับ แกะออกเอาตัวข้างในมันจังซี่ นะครับเห็นบ่ เอาไป ต้ม ออกน้ำนึงครับ เบิ่งบ่สิชิมเบิ่งก่อนว่า <laughs> ชิมให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นแบบใดครับตอนยังบ่ทันต้มนะครับ คล้ายๆอ้อย คล้ายๆอ้อยครับคล้ายๆอ้อย มีความหวาน ความหวานหน่อยๆแล้วก็ มีกลิ่น กลิ่นคล้ายๆอ้อยครับบอกง่ายๆ นะครับกลิ่นคล้ายๆอ้อย เดี๋ยวเราจะทำการ จะทำการตัดก่อนครับผม มื้อนี้พอๆกับอีกหนึ่งเมนูครับ แกงยอดเนเปียใส่ไข่มดแดงแซ่บๆครับ ถ่ายกินกันครับผมนะฮะกับ เก่งกาหลูแถวบ้านครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดก็เลยครับจะเข้านึง
ตายแล้วบ่นอคือหลอกให้รอมาโดนป่านนี้เก็บกระดูกละบ่คนดีโดนป่านนี้คือบ่โทรหา
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปปอกครับนะครับตัดไว้ไปสีก่อน
ได้เอ่ยแม้
ครับอย่างงามๆยังไง
ในเมื่อเจ้าบ่ทักหาสงสัยว่าเจ้าตายแล้วบ่ นา ง
ขันแม่น ขันแม่นแกงแซ่บนี่
ให้รอมาโดนป่านี้เก็บกระดูกละบอคนดีโดนป่านี้คือบ่โทรหา
ง่วงคือสิบ่ได้กินหญ้าแล้วครับ นี่ครับ นี่เปีย
ในมือที่เจ้าจากไปบ่ได้เอ่ยแม้คำรำลาในเมื่อเจ้าบ่ทักหาสงสัยว่าเจ้าตายละบ่นางข้อความบ่เคยตอบมาอ้ายก็คิดว่า เจ้าตายไปแล้วนาง
ผมเดี๋ยวเขาก็แกะแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเขาก็สิไปหั่น ไปหั่นแล้วก็สิไปต้มทิมน้ำหนึ่งนะครับคือกันกับ ต้ม หนวดไหมครับผม หนวดเนเปีย อ่อนๆครับวันนี้สิต้มใส่ไข่มดแดง <laughs> ลองมาครับสิเป็นยังไงครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เฮา ต้มหญ้าเนเปียไว้ครับนะฮะเอาไว้ต้มไปตั้งน้ำหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะมาเตรียม ของถานะครับของที่ที่เตรียมก็คือมีอยู่สองสามอย่างนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีอย่างไรครับผม ครับผม อะไรก็สิเป็นนี่ครับ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือหยังครับข้าวเบื่อก็คือ ข้าวเหนียวครับเราเอาไปแช่น้ำนะครับเราเอาไปแช่น้ำแล้วเราก็สิมาตำ ตำใส่กับนี่ครับ ใส่กับย่านางนะครับย่านาง แล้วก็ พริกกระเทียมนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราสิมาตำครับ แต่ว่าย่านางเนี่ยเราสิเราเราสิหั่นเราสิหั่นก่อนนะครับเพื่อ เวลาเราตำมันจะได้ตำง่ายนะครับผมนี่ครับย่านางเรา ครับผมอีกอันนึงครับนะฮะก็คือนี่ครับ ไข่มดแดงนะครับนี่ น้องสาวไปแย่มาสองห่างเลยครับนี่ฝนกำลังตกครับกำลังมีไข่ นี่ครับแล้วมื้อนี้เราจะต้มใส่กับ หญ้าเนเปียครับ ของแซ่บบ้านเฮาคือเก่ามื้อนี้ ครับผมหลังจากที่เฮา ตำยานางครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเฮาก็สิเฮาสิปรุงเลยครับเฮาสิปรุงใส่น้ำ น้ำหม้อนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีพริกที่เฮาตำไว้ครับพริกที่เฮาตำไว้ก็สิมีพริกกระเทียม แล้วก็ผมใส่อัน ปลาทูหอมครับ ปลาทูหอมตัวหนึ่งนะครับตำใส่กันเลย วันนี้ก็สิปรุง สิปรุงใส่น้ำอันน้ำใบยะนางนี่ครับที่เฮาตำไว้แล้วเฮากรองเอาแต่น้ำเรียบร้อยครับผมเฮาสิปรุงแล้ว แล้วก็เฮาค่อยเอาไปขึ้นไฟทีเดียวเลยครับผมนะ นี่ครับ เดี๋ยวสิใส่ใส่พริกก่อนเลยครับ ใส่หลายๆสิเลย สินัว คน ฝ่าห้องครับพายุกับเขา <laughs> โอ้ยังวะ บัดนี้เพิ่นก็สิปรุงก็สิใส่ชูรสใส่รสดีใส่หยังครับ พอเฮาปรุงได้เรียบร้อยปุ๊บเฮาก็ชิมเบิ่งค่ะโอเคเฮาก็ ข้างไฟเลย เอาเดี๋ยวเฮาค่อยใส่หมดแดงใส่ ใส่อันยอดหญ้าเนเปียทีหลังครับผม
กระดูกละบอคนดีโดนป่านี่คือบ่โทรหา ในมือที่เจ้าจากไปบ่ได้เอ่ยแม้คำรำลาในเมื่อเจ้าบ่ทักหาสงสัยว่าเจ้าตายละบ่นางข้อความบ่เคยตอบมาอ้ายก็คิดว่าเจ้าตายไปแล้วนาง ฮักสองเฮาที่เคยแสนหวานอันตรธานไปดังคือสายลมคนฮักที่เฮาได้ชื่นได้ชมเขาก็คงมีใหม่ไปโดนตั้งนานเหลือใจห่างๆถ้าเจ้าคืนมา ฮักทั้งเฟซไปหอทั้งไลน์ข้อความสุดท้ายก่อนเจ้าจากลาตื่นแต่เช้าสิโทรไปหายังคอยท่าอยู่เด้อคนดี ถ้าโดนมาแปดปีคือมิดซิลีจังสีละนอได้แต่รอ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 เจ้าผู้เดียว